สวัสดีค่ะ เรียนอาจารย์ที่เคารพนะคะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้นะคะเรามาทำความรู้จักกับอาหารเพื่อสุขภาพปากและฟันค่ะ ค่ะ การดูแลรักษาสุขภาพของปากและฟันนะคะ บางคนนะคะอาจจะคิดว่าการที่เราแปรงฟันทุกวันหรือพบทันตแพทย์ทุก 6 เดือนนะคะ ก็ถือว่าเพียงพอแล้วแท้จริงนะคะ ปากและฟันของเราต้องการการดูแลเอาใจใส่มากกว่านั้น ซึ่งเราก็สามารถดูแลสุขภาพปากและฟันของเราด้วยตัวเองได้โดยการที่เราเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และหลีกเลี่ยงอาหารที่เป็นตัวการทำให้เกิดฟันผุค่ะ พฤติกรรมการบริโภคอาหารของคนไทยนะคะ ส่วนใหญ่มักจะ บริโภคอาหารจำพวกแป้งและน้ำตาลเป็นหลักค่ะ ซึ่งอาหารจำพวกแป้งและน้ำตาลนะคะ เป็นปัจจัยทำให้เกิดฟันผุค่ะ ค่ะ เราควรหลีกเลี่ยงหรือลดความถี่ในการรับประทานอาหารและเครื่องดื่มที่ใส่น้ำตาล หรือมีน้ำตาลเป็นส่วนประกอบนะคะ ทั้งนี้เพื่อลดน้ำตาลนะคะ ที่เป็นวัตถุดิบ ให้จุลินทรีย์นะคะ เราควรหันมารับประทานอาหารจำพวกโปรตีนแทนค่ะ ค่ะ เรามาดูเคล็ดลับการรับประทานอาหารให้มีผลดีกับสุขภาพฟันกันค่ะ ค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ เราควรดื่มน้ำผลไม้นะคะ แทนน้ำอัดลมค่ะ เพราะว่าในน้ำอัดลมนะคะ มีปริมาณน้ำตาลอยู่มาก ซึ่งน้ำตาลนะคะ จะเป็นตัวการหลักที่ทำให้เกิดฟันผุค่ะ ข้อ2นะคะ เราควรหันมารับประทานอาหารที่มีเส้นใยสูงนะคะ เพราะว่าการรับประทานอาหารที่มีเส้นใยสูงนะคะ จะช่วยในการทำความสะอาดฟัน ก็จะมีเช่นแตงกวา ฝรั่ง มะเขือเทศ ชมพู่เป็นต้นค่ะ ข้อ3นะคะ เราควรดื่มน้ำให้มากๆนะคะ เพราะคนเรานะคะที่มีปากแห้ง จะมีแนวโน้มที่จะมีกลิ่นปากสูงกว่าคนปกตินะคะ แล้วก็ มีแนวโน้มที่จะมีฟันผุมากกว่าคนทั่วไปด้วยค่ะ เพราะขณะที่เราปากแห้งนะคะ เชื้อโรคในช่องปากจะเจริญเติบโตเพิ่มจำนวนได้มากกว่าคนปกติค่ะ ค่ะ เรามาดูข้อต่อไปเลยนะคะ เราควรที่จะรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ เช่น อาหารที่มีวิตามินซีนะคะ ซึ่งจะมีความสำคัญในการรักษาเหงือกฟันและกระดูกนะคะ อาหารที่มีวิตามินซีนะคะ ก็จะพบในผักสด ผลไม้สด ส้ม สับปะรด กะหล่ำปลี แครอท ผักคะน้าค่ะ ข้อต่อไปเลยนะคะ ไม่ควรรับประทานอาหารจุกจิกค่ะ เพื่อลดการตกค้างของเศษอาหารในช่องปากนะคะ ที่จะเปลี่ยนเป็นกรดซึ่งสามารถทำลายผิวเคลือบฟันทำให้เราเกิดฟันผุค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ การรับประทานอาหารที่มีวิตามิน B2 ค่ะ อาหารประเภทถั่วรำ ถั่วเหลือง มะม่วงนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของมุมปากแตกนะคะ ลิ้นอักเสบค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ หลีกเลี่ยงการเคี้ยวอาหารที่แข็งมากค่ะ เช่น น้ำแข็ง กระดูก เพราะอาจจะทำให้ฟันของเราสึกหรอและแตกได้ค่ะ ค่ะ ดิฉันนางสาวอัสมายาค่ะ ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ